ทุกคนเคยได้ยินเรื่องของจังหวะชีวิตไหมคะ แต่ไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องโอกาส แต่เป็นจังหวะในการช่วยเหลือชีวิตคนค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าการทำ CPR ตามจังหวะเพลงนั่นเอง เอ๊ะ จะมีเพลงอะไรบ้าง ตามผวานไปดูกันเลย และตอนนี้ผวานก็อยู่กับพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเจนค่ะแผนกรถพยาบาลค่ะ
สวัสดีครับโตรถพยาบาลครับ
อาผักเห็นว่าการทำ CPR เนี่ยจำเป็นนะคะที่จะต้องทำตามจังหวะ เอ๊ะ เห็นว่ามีเพลงด้วยที่เหมาะกับการทำจังหวะ CPR สามารถแบบบอกผักได้ไหมคะว่าเฮ้ยมีเพลงอะไรบ้างที่สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะคุณผักนะคะเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำประมาณสามเพลงละกันที่สามารถได้ยินกันทุกช่วงวัยเลยนะคะเพลงแรกเนี่ยจังหวะหัวใจของพี่บี้ค่ะ
อืม อา
เพลงที่สองเนาะก็เดี๋ยวจะขอแนะนำเป็นคุกกี้เสียงทายนะคะแล้วก็เพลงที่สามเนี่ยขออินเตอร์ขึ้นมานิดนึงละกันนะคะขอเป็นเพลง
อืม
Rockstar ของคุณลิซ่าค่ะ
ว้าว เอ๊ะแล้วทำไมจะต้องใช้เพลงเหล่านี้ในการทำ CPR คะมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับเพราะว่าสามเพลงนี้นะครับมีจังหวะในการปั๊ม CPR ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีพอดีเลยเหมาะแก่การทำ CPR มากๆเลยนะครับ
อืม อาอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นจังหวะประมาณไหนต้องทำประมาณไหนรบกวนพี่ๆช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณผักงั้นเดี๋ยวเรามาลองนะคะการ CPR กันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะคุณผักหลังจากที่ว่าเราเจอนะคะมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัวนะคะเราต้องดูเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะคะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะคะจะโทรเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองขอรถพยาบาลนะคะหรือหนึ่งหกหกเก้าในส่วนของภาครัฐก็ได้นะคะเรามานั่งด้านข้างลำตัวของผู้ป่วยนะคะบริเวณเข่าด้านบนเนี่ยก็คือให้อยู่บริเวณไหล่นะคะอีกข้างหนึ่งกางออกเล็กน้อยค่ะ
อืม ค่ะ
วางมือนะคะบริเวณกึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วยนะคะบริเวณราวนมเนาะบริเวณกึ่งกลางก็ประสานมือนะคะแล้วก็วางลงไปโน้มตัวไปข้างหน้านะคะแล้วก็กดเราสามารถทำเพลงสามเพลงที่เราให้ไปเมื่อสักครู่อะค่ะแล้วก็กดไปตามจังหวะบีทของเขาได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ความเร็วเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งซึ่งเหมาะกับการนวดหัวใจในผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม อืมก็คือทำวนไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ
อันเนี้ยก็คือทำสองนาทีแล้วก็ดูความรู้สึกตัวของผู้ป่วยอีกทีหนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราก็นวดหัวใจต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่าแล้วก็อันเนี้ยก็คือเหมือนถ้าเราไม่ใช่ญาติเราเนาะอาจจะไม่สะดวกในการแบบเป่าปากแล้วก็เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นวดหัวใจอย่างเดียวก็มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือไม่ต่างกันค่ะ
อาโอเคน่าสนใจมากๆเลยผักหวานขอลองทำได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณผักหวานเชิญเลยค่ะ
โอเค นี้ตอนแรกไม่เป็นอะไรตอนนี้จะเป็นแล้ว <laughs> โอเคผักจะลองดูแล้วนะคะขาข้างซ้ายอยู่ที่หัวไหล่ซ้ายเอ๊ยหัวไหล่ข้างบนใช่ไหมคะขาข้างขวากางออก
ค่ะ
บริเวณราวนมแบบนี้ แล้วก็โน้มไปทั้งตัวถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วก็กดลงค่ะ
อ่า โอเค ดูดีไหมคะ
ดูดีเลยค่ะท่าได้เลยนะคะ
โอเคแล้ว อืมจะรอดใช่ไหมคะ
แล้วแน่นอนค่ะถ้าเรา
<laughs> ปุ๊บ
กดหัวใจตามจังหวะเพลงที่เราบอกไปได้เมื่อข้างต้นเลยค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ อืมจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ยากเนาะ
ไม่ยาก
ใช่เพื่อนๆลองไปฝึกทำกันได้ใช่ไหมคะ โห การทำ CPR เพลงเนี่ยถือว่าจำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สามารถลองทำตามได้เลย เผื่อว่าจะช่วยเหลือผู้อื่นในยามฉุกเฉินได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ และเดินเจอนี่ อี พี หน้าผวันจะพาไปที่พญาไทสาขาไหนติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย